สวัสดีครับ วันนี้เรามี อ่ารถยนต์มานำเสนอหนึ่งคันนะครับ สวยงามมากนะ สายสะสมไม่ควรพลาดนะครับ วันนี้เป็น Nissan NV Pick Up นะครับ หนึ่งจุดหก SLX นะ มือเดียวป้ายแดง สวยไหม โอ้โห มีเสน่ห์สุดๆ นะครับ นะ บอดี้เดิมนะ เม็ดอาร์ครบๆทุกจุดนะครับ นะ นับจากโรงงานได้กี่เม็ดนะ มานับตอนนี้ก็ได้เท่านั้นนะครับ โอ้โห เดิมมาก กิ๊บเลย สวยไหม สีฟ้าอมม่วงเนี่ยนะ เป็นสีโฆษณาตอนออกป้ายแดงเลยนะ นะ คันนี้โคตรมีเสน่ห์เลย ได้ทะเบียนเดิมหมดเดิมนะ ทะเบียนแท้หมดเดิมนะ เห็นไหมหกทอผู้เท่านะ โอ้โห มือเดียวป้ายแดงดิ นะท่านไหนชอบนะครับ เอาไว้ขนของเล็กๆน้อยๆในบ้านนะ นะครับ เอาไว้ลูบๆขัดๆถูๆนะ สวยๆในบ้านนะ ซื้อไปเลยนะครับคันนี้นะ ไม่ผิดหวังนะครับ ขี่ดีมากๆนะ ขี่ดีมากๆนะ เนี่ยตอนนี้ยังหา ตามหาจุกกลางนะ ตรงรุ่นนะ เนี่ยเจ้าของเก่าแม่งทำหายไปนะโอ้เสียดายมากนะ นี่กำลังตามหาอยู่นะครับ นะ นี่กระทะเริ่มติดรถนะ ยางดีนะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ดอกเต็มๆไม่เคยวิ่งเลย เจ้าของแก่งักแล้ว ขับไม่ไหว นะครับ เนี่ย แล้วดูแกรักษารถดิ โอ้โห อยู่หน้าตา ดูดิ เห็นไหม โอ้โห รถปีเก้าห้านะ นะ เดี๋ยวดูภายในแล้วจะบอกว่าอยู่ได้ไง ดูเสียงประตูดิ ดูเสียงประตูก่อนดิ เฮ้ย โหแม่ง นี่ เปิดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซันนี่ เป็นอะไรนะ ซิลฟี่นะ ดูโลโก้นี่ก่อนเลย นิสสันนะ เดินมา ดูวงกบดิ โอ้โห แหวกประตูก็ดิ โอ้ ภายในดูภายใน วงอะไร power โรงงานนะจ๊ะ อันนี้ นะ เกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับ สวยป่ะ โอ้โห ไม่โคตรเดิมอ่ะ ดูดิไมล์แท้เนี่ย สามแสนกว่าโลเนี่ย นะ ใครบอกเยอะนะ ตีก้นลายเลย ดูเบาะดูเบาะดิ ลายเดิมป่ะ เนี่ย ใครมีโบโชยเปิดดูนี่มันลายนี้เปล่า ไม่ขาดเลย เอาดิ ดูกรประตูดิ โอ้โห แม่งแต้มเดิมมันอยู่อะ หลังคาดิหลังคา อ่ะ คันนี้รายงานตามตรงแบบนี้นะ บอดี้เนี่ยเดิมๆเลย เดิมๆนะ แต่สีทำใหม่นะ นะครับ ตอนมาเนี่ย ตอนได้มาเนี่ย คันนี้มาถึงเราเนี่ย สีเนี่ย อ่า ซีดหมดอายุนะ แลกเกอร์หมดอายุตามกาลเวลานะครับ ไม่มีชนนะ ไม่มีชนหนักชนเบานะ เปิดไงไม่รู้ จะเปิดให้หน่อยสิ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ไม่มีชนหนักชนเบานะคันนี้นะ ทำสีเพาะนะครับ เพราะว่าสีเดิมแลกเกอร์หมดอายุนะครับ นะทำให้สวยๆนะสาดให้สวยๆนะ สีเดิมนะครับ เบอร์โรงงานนะ เบอร์ตรงนะ เบอร์ตรงเพจนะ ดูดิ เบอร์ตรงเพจนะ ดูเบอร์เบอร์เบอร์สีเนี่ยอ่าให้เอาเบอร์จากเพจนะครับ ตรงรุ่นตรงปีนะ มาทำนะครับ ภาษีปีหกเก้า กุมภาพันธ์ปีหกเก้านะ ดูขอบกระจกกระจกเดิมโรงงาน ไม่เคยเปลี่ยน ขอบกระจกดิ โอ้โห เอาเป็นว่าแม่ง คือเดิมๆมาเนี่ย แม่งโคตรชอบเลยเพราะมันแห้งมากนะครับ มันแห้งมากนะ ตัวล็อกมันแข็งเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องเปิดนะครับอ่ะให้ดูเอากล้องขึ้น เนี่ยดูรองกระบะ นะครับ ดูรองกระบะคันนี้นะ ดูดิ อ้าวเดี๋ยวแป๊บนะครับ ดูดิ โอ้โห นะ ดูดิรองกระบะดิ เดิมทีเนี่ยมาเนี่ยมีหลังคาแคลิบอยนะนะครับผมเนื่องจากมันมันมันซุดนะก็เลยเอาออกนะครับให้เหลือแต่ตัวรถเพียวๆนะดูดูดูรถดิ ดูดูเส้นดู นะเรารายงานแบบนี้นะ ตรงๆดูมือเปิดดิ โอ้โหแท้ๆนะ เปิดเขาเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งนะครับนะใครมือหนักนะอย่าอย่าเปิดนะ แม่งหักนะ หักแล้วเนี่ยไปได้ของปลอมนี่จบเลยนะน้ำหนักไม่ได้เลยนะ ดูดิคอนโซลโซนช่องแอร์ ไม่มีหักเลยอ่ะ โอ้โหอ่ะดูนิสสันอยู่ป่ะ อยู่ป่ะเนี่ยอยู่ไหมอยู่ นี่ อ่ะใครมีบูชัวเปิดดูนะครับเบาะมันลายนี้หรือเปล่านะครับ นะครับ อยู่ไหมลงแม่แรงอยู่ใต้เบาะที่เดิมนะครับ เดี๋ยวให้ดู อือหือดูแผงนี้ดิ เนี่ย เวลา รีวิวรถแบบนี้นะแห้งๆนะ นะครับก็อยากให้ลูกค้าที่ชอบจริงๆนะ ได้ไปใช้นะครับไม่ใช่ว่าเข้ามาติมาคอมเมนต์ว่าโอ้ยแม่งขายแพงว่ะรุ่นนี้แม่ง เป็นเศษเหล็กไปหมดแล้วนะครับในคุณค่านะมันอยู่ที่ การดูแลรักษาเนี่ยครับมันไม่อยู่ที่ราคานะเว้ย นะมันมันย้อนกลับไปซื้อไม่ได้นะมันปีเก้าห้านี่มันสองพันยี่สิบห้านะ นะมันมันย้อนกลับไปไม่ได้อ่ะ นะครับวันนั้นออกห้างสองแสนกว่าบาทเองนะ เอ็น วี เนี่ย จำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นะวันเนี้ยผมขายหกหมื่นห้าเนี่ย นะครับกับรถสภาพเนี่ยผมการันตีเนี่ย ขี่ดีมากนะไม่มีดังนะแอร์นี่หนาวใครมาซื้อเนี่ยเอาผ้าห่มมาด้วยนะแนะนำนะหรือใส่เสื้อกันหนาวมาด้วยนะ ไม่โคตรเย็นแหละบอกให้ นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็น จี เอ สิบหก นะครับคาร์บูเรเตอร์นะเครื่องเดิมสตาร์ทเครื่องเดียวติดนะเช้าไม่ต้องมากระทืบคันเร่งนะครับไม่ต้องนะ นะครับสมบูรณ์นะครับนะ ดูห้องเครื่องดิโอ้โหผมอยากให้ดูแค่เนี้ย น็อตไม่เคยแกะนะ ดูดิ ใครดูเป็นนะ ใครชอบรถแบบนี้นะ เอาเดี๋ยวแล้วมันมาแบบเนี้ย ไม่เคยไปเสริมไปเติมไปแต่งอะไรมาเลยนะไม่เคยติดแก๊สนะเออลืมบอก ไม่เคยติดแก๊สนะครับเดิมเลย เดิมเลยแบตปีหกเจ็ดนี่ปลายปีหกเจ็ด ใหม่ๆดูฐานแบตเดิมนะ ให้ออกห้างมาอย่างนั้นเลยดูดิดูดิ ดูดิอ่ะ ดูดิดูมุมเลย ผมว่าผมรีวิวชัดเจนนะ ดูดิ สันอยู่ให้สันนะ ดูดิ ไอ้สันนะ เห็นป่ะ เนี่ยดิกเกอร์เนี่ยคานมันสีสักๆเลยอะ ดูดิ เนี่ยโอ้โห ฉันบอกว่าถ้าใครบอกนะโอ้ยมันแพง ก็ไม่ได้ขายคุณนะ ผมขายคนเข้าใจนะครับผมขายคนเข้าใจ นะครับนะใครบอกแพงนะแสดงว่าคุณไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ นะครับนะเดินผ่านได้เลยนะครับผม นะครับแต่อันนี้เนี่ย หกหมื่นห้าพันบาทนะครับมีบริการขับส่งต่างจังหวัดนะ ใครอยากได้นะเอาโทรเข้ามานะครับคันนี้เนี่ยเดินทางถึง ต่างจังหวัดนะ ไกลแค่ไหนก็ถึงอ่ะเอาดูเนี่ยดูเปิดข้าง ดูดิเฮ้ย เดี๋ยวให้ดูกุญแจ เฮียนี่เป็นกุญแจแบบ เฮ้ย ใช่เหรอ มันอยู่ได้ไงวะ เฮ้ย นะคันคันนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับ นะโทรเข้ามาคุยนะโทรเข้ามาพูดคุยนะครับนะครับติดต่อเข้ามาพูดคุยสอบถามนะครับ นะวิดีโอคอลได้นะครับขอรูปภาพนิ่งได้นะครับ นะครับนะ เดี๋ยวเราส่งรูปภาพนิ่งให้ชัดเจนนะครับทุกมุมมองนะครับนะในวิดีโอเราอาจจะถ่ายคลาดเคลื่อนหรือว่าจะ ไม่ได้ถ่ายตรงที่ท่านอยากจะ ดูสักเท่าไหร่นะครับผมนะ นะครับดูดิ มันถ่ายแล้วมันก็ เห็นปะ สีตัวจริงอะมันจะ drop กว่านี้กว่ากว่าในกล้องนิดนึงนะในกล้องผมบอกแล้วมันจะเข้มนิดนึงนะมันจะออกฟ้านะสีเดิมมันมันจะ สีตัวจริงมันจะออก อ่อนอ่อนกว่าในกล้องอะเอาง่ายๆนะครับ ดูดิ นะสำหรับท่านใดที่ชอบนะติดต่อเข้ามานะครับ รถขับขี่ดีนะครับเครื่องยนต์ดีมากๆนะ นะครับเกียร์ธรรมดานะครับแอร์เย็นๆหนาวๆเอกสารครบรับประกันการโอนให้นะครับรับประกันการเกิดอุบัติเหตุหนักเบา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะถ้าไหนเจอโอนไม่ได้ เจออุบัติเหตุหนักเบานะครับนะไม่ตรงตามในงานนะเอากลับมาคืนนะครับนะเราคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับผม นะครับเรารีวิวให้ชัดเจนทุกซอกทุกมุมนะครับขับขี่ได้นะครับเดินทางไกลได้นะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะคันนี้การันตีให้แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบนะครับใครไม่ชอบก็ กรุณานะครับนะกราบกรุณาเลื่อนผ่านไปเลย นะครับผมนะสำหรับคนที่ชอบและเข้าใจนะครับมาใช้งานได้นะครับมันไม่ใช่จอดโชว์ตั้งโชว์นะ มันใช้งานได้นะครับท่านใดที่ชอบ หรือเอาไปใช้งานด้วยนะครับเอาไปใช้งานด้วยนะครับนะและเข้าใจรถเก่าเป็นหลักนะครับผมเอาไปใช้ได้เลยนะคันนี้นะเอาไปขับขี่ได้เลยนะครับผม เนี่ยสนใจให้ติดต่อเข้ามานะครับผมตามเบอร์นะครับหรือจะ add ไลน์นะครับโทรมานะครับเดี๋ยวจะให้ไลน์ดีนะครับผม นะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับห่างหายไปนานนะคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม